ภารกิจกู้ตู้ปลา Ep หนึ่ง ต้องขอโชว์สภาพตู้ปลาก่อนเลย เมื่อก่อนมีสภาพแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แต่ดูตอนนี้สภาพแบบรับไม่ได้มาก ผมก็เลยอยากทำให้มันกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ตู้นี้ก็เป็นตู้ขนาด สิบห้า นิ้ว ก็ตั้งใจไว้ว่าจะเป็นปลาเล็กๆน้อยๆ ตู้นี้ก็เป็นตู้ ยี่สิบสี่ นิ้ว นู่นมีขยะด้วยด้านใน ก่อนอื่นเลยก็ต้องเคลียร์ของก่อนแป๊บนึง ขอเซ็นเซอร์ดากหน่อย กางเกงกินดาก ก็ทำการยกออกมาต่างๆนานา ดูสภาพ มีก้อนอะไรก็ไม่รู้เกาะ อยากย่ายขึ้นเต็มเลย แล้วก็มีไอเดอร์มาให้กำลังใจ ต่อมาเราก็จะเอาน้ำมาล้าง ล้างล้างฉีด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 ล้างล้างแบบนี้เลย แล้วดูสภาพ ก็จะฉีดออกไอ้ตัวนี้ ต้องมาแงะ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  กว่าจะออก แน่นติดแน่นทนนานมาก จะออกได้ ตู้นี้ผมก็ตั้งใจว่าจะเป็นตู้เล็กๆน้อยๆ อาจจะเป็นตู้ไม้น้ำเล็กๆน้อยๆ หรือปลาตัวเล็กๆน้อยๆ ที่มันไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยอะไรอย่างนี้ ก็ตั้งใจว่าอยากทำเป็นระบบนิเวศให้ได้มากที่สุด มาดูสภาพตู้ โอ้โห เก็บไว้นานมาก เขอะมาก มีคราบอะไรก็ไม่รู้เกาะเต็มเลย ขาวโพลนไปหมด มียันแมงมุมด้านใน โห มาเคลมที่เรียบร้อย ในตอนแรกนี้ผมก็อยากมาขอคำแนะนำจากทุกคนก่อนนะว่าผมควรจะเลี้ยงปลาหรือเลี้ยงต้นไม้อะไรดีในในตู้นี้นะ ก็จะพยายามจัดให้ได้แบบนั้นแล้วกันนะ แต่ก็อาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ เพราะว่างบประมาณมันก็ค่อนข้างจำกัดนิดนึง ดูผมเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ย เจอยันตะเกียบในตู้ โอ้ my god เออ แล้วก็ผมอยากขอคำแนะนำจากทุกคนด้วยว่าในโคราชนี้มีที่ไหนขายปลาสวยงามหรือว่าไม้น้ำที่มันดีๆไหมหรือว่ายังไง เพราะผมไม่รู้แหล่งอะไรพวกนี้เลย นี่ล่าสุดจะจิบหินมากินแล้วนะ งำ